อ๋อพี่น้องครับผม โอ้
อันนี้อันนั้นอันข้างใจน้อยลูก
เอาระวังเด้
บ่บ่เป็น
ห้องเป็นยังวะ เอา ได้บ่ได้บ่
ได้ได้ได้
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะทำผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบาเทมานี่เนาะพี่น้อง อ่าบาเทก็สิพาให้พี่น้องมาที่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านลุงน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้ไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ย อ่า บ่ฮู้ว่าเราสิไปไส เห็นว่าจังแต่งัดไม้บ่ <laughs> เพราะจังได๋ผู้อยู่รถเราไปเลย กระบะคู่ใจแล้ว ว่าไปผู้เดียวเงียบๆอยู่พี่น้องเอ้ยเว้ากับผู้ใดเนาะ เว้ากับงูบ่ เห็นงูยืนโผล่อยู่น่ะ โอ้ โอ้มีอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่ หมู่เหรอ อืม พุ่น พี่น้องเอ้ยโอ้ ป้าตามแล้วก็บ่ทันบาด ไวที่เนาะ ทางนี่คือทางลงมาอ่า บ้านลุงน้อยพี่น้องเอ้ยบ้านลุงน้อยแล้วก็ ทุกคนหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะหมู่บ้านอ่า มักกะทันคือเขาเอิ้นแหละพี่น้องเอ้ย จนแบบเป็นนี่เลยรถเที่ยวหลาย โอ้ มันต้องบริษัทพี่น้องไป เดี๋ยวทีสู้เลย รถคู่ใจแล้ว อืม โอ้พอดีผมมัวมัวไป พุ่นนะ โอ้ อืม พุ่นนะ ไผเนาะ เป็นหมักท่านมาขายบ่ บ่ โอ้พี่น้อง อู้ ใกล้หิมทางพี่หน่อย อ่าเราจะพามาบอลนะฮะ บอลที่อยู่เก่าที่เช่าแล้วเลยเนาะ บอลที่ว่าอ่า แต่ก่อนเนาะพี่น้องสิมี ทีมงาน เพิ่นนี่แหละอยู่แถวนี้ เต็มอยู่ใกล้หิมถนนเลย อันนี้สิพาไปพี่น้องมาเบิ่งย้อนหลังอีกคือเก่าพี่น้อย ว่าสิเป็นอะไร หัวเคเนาะเพิ่นกลนไประบอลลงหน่อยเนาะ อืม พูน ป้าด เรามากลนเอาไม้เก่า
ได้หมดเอาให้หมด ครับ
อ๋อสบายดีน้องน้อย
เออสบายดี
โดย ยังมางัดเอานี่บ่
โดยมางัดเอานี่และอันไม่อัน
เอ อ
ตูบน้อยตะกี้แล้วนี่
โดย
นอนไม่เล่นรับเนื้อหน่อยงัด
เฮ็ดฟืนบ่
โดย
อื
เห็ดพื้นได้เห็ดหัวนี่
ม พี่ เอ็มพี่สามให้ตั้งขมเมาอยู่วันนี้
นะ
บ่ นึกว่าพี่สามพี่สาม <laughs> อ่าจะมางัดคู่มือบ่
ว่าบ้านไม่ได้มา
บ่
ไปหาแม่แม่
เออ
แม่ก็จะยาเลี้ยงและเมื่อยเด้
ยาเลย
จะยาอยู่หักไม่บอกคนเมื่อย
บ่
บ่ได้บ่ดี
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
เมื่อยบ่ได้นะเลี้ยงเบี้ย
เอ อ
สี่ห้าปีนี่ได้แต่เดียวนะ
บ่ ได้แต่ขี่มันไปใส่พักดิ
โดยได้แต่ขี่มันก็ได้อยู่ อันนี้หอกตัดอยู่ป่า
บ่
โดย
เออ
บ่จะเห็นอะไร
ใช้จะมากเอาละบ่นะ
มากแล้ว
มาเรียบร้อย อืมอืมอืมเอามาหุงไฟใช้ลุงน้อยนะบ่
หมูเขา
คนใด
ของลูกเสียงเด้ลุงวันนั้น
บ่
เมียเราเสียเมียเราเราปลูกนะ
เออ
เขาไม่ได้ปลูกนะ
เป็นหมากดกอยู่นี่เนาะ
โดย
นะ
เมียเราปลูกเมียเราเสียแล้ว
เออ
ปลูกเขาก็ค่อยหั่นแหละ
โดย
อืม
ของเจ้าเบิดแล้วของเจ้าเนาะ
เขาค่อยสี่ต้น
ของเจ้ายังอยู่ในหมากมัน
โดยเขาได้ข้างในมา
อืมอืมอืม
เขาได้มากล้วยกัน
โดย ยังหลายเครืออยู่ได้กล้วยแล้วนี่ก็ได้
เออ
แต่ยังบ่ตึงเนาะ
เออกินเลย
แม่นแม่น อันนี้เอาไม้พื้นเนาะ
พูดแล้วมาต้มข้าวต้มแกงกิน
เออว้าตะปูซากอยู่โทนเอาเด้อบัดเลย
มาแล้วมันเตียว
เสียดายเด้ ซื้อกระเพงให้ตะปูนี่
พอกระท่อนตกแล้วก็เอาตัวเก่าแล้ว
อืมอืมอืม เอาพี่น้องเอ้ยรถคู่ใจแล้ว นั่นมาหงล้นใช่แล้วฮัน
เนาะ
มาหงล้นแล้วเมื่อกี้นี่
เออมันมันอันนั้น เกี่ยววะ
มันเหี่ยวมันนั่นเนาะ บ่ได้กินน้ำกินหยัง
นั่นแหละอยากยืมหลอกอยู่ฐานคายก็ไม่ได้ก็
บ่ไผไผยืมนะ
จุนั่นแหละพวน่ะ
ผู้ใด
เขาบอกให้อันนี้กูจะกลายมามันก็เลย เขาจะเฮ็ดยัง ไปอยู่ไม่มาจูดเผาถ่านโอ้ย
เออ
ลอกคนมันมาถูกนักบ่ได้
ผู้ผู้อันกินนี่นะบ่ลุง
โดย
ผู้สั่นมากระทันนะ
แม่นลืมก็บ่ได้ลืมกันไปได้นะทามไปไกลมาไกลซื่อๆแล้วเท่านี้เด้
บ่ เออ
มึงหน่อยบ่ให้เพราะว่า
โอ้ยบ่ให้แล้ว
เพราะว่าโลกคนนี้มันมาถูกนักบ่ได้
แม่นแม่น
เราทำที่เอ็ดวานนี้
โดย
ลอกเขาเชื่อให้
แม่นมันเอาไปอยู่ไม้อยู่ตอก
โน่ มันหักมาแล้วมันยาก หักมาแล้วเพ่เงินเจ้าเองนะ
แม่นแม่น
อือ เงินให้นะ
มีแต่ไว้ใช้ในครอบครัวเฮาเลย
ไอ้ช่างก็ยาเนาะ
ประหยัดเอาเด้
เออคนนี้ให้เฮา
บ่ บัดนี้บ่ได้ซื้อให้ได้บัด
แม่นแล้ว
<laughs> เทื่อนี้เทื่อเดียวเด้
แม่ขอบเจ้าแล้ว
ไปยู่ไม้ยู่ตอกนี่มันหักอีกอย่างสีเสือมันรุดเบิด
เออไม่ครับที่ เลยใหญ่ๆทำ ทำชีทำเลยฮักลูกนะ
แม่น นี่พี่น้องเอ้ย
เออมันลอกมันถูกเบ้านะหรอเลยนะ
โดย
เออ
ไปยู่ไม้บ่ได้ดอก
เออคือไม่เบ้ามันได้อยู่
นี่ สีเสริมก็หล่อนมาแล้วเนาะเกไม้ไงพี่น้องเอ้ยลากไม้
โยไม่อันทำนี่ดิ ทำนี่แล้วเนาะมันหนักหนาพี่แล้วเนาะ
แม่นแม่น แม่น
ทำทั้งที่ทั้งโชค โมทิมคือเฮาแล้ว
พี่น้องบ่พี่น้องบ่
บ่ได้คนมาอยู่พระเยซูนะ
เออ
เออ แม่พี่น้องไหน
โดย
ลืมเคยกัน
เออ
ซื่อๆนี่นะ ง่วงบ่ให้
โดยบ่ต้องให้ดอก
บ่บ่ยอมบ่
คันอยู่
มาบ้าน ทักเรียนเงินคอยเองนี่นะ
แม่น
เงินเงินที่เจ้าให้แล้วให้
ตีนหัวยางแตกที่นี่แหละเนาะ
แม่น
อยู่น้ำอยู่ในยังว่าใครเด้
เออนั่นแม่เอาเขาก็คอยรู้ได้ระวังได้บ่เขาไม่ได้โย่ได้
น้ำเถื่อ แม่น โดย
ไปหาบเอาได้มันใกล้ประเทศเลย
คันไปมันทุกนักทุกไม้นี่หัว
โดยเอาหน่วยหาบเอาสองหนึ่งสามห้า
<laughs>
นี่
โดย
มันใกล้ๆสิมักง่ายนังบ่ ลอกกับประหยัดไปใช้นี่
เออ
เออแนวมันอันนั้นอันนี้มันเป็นเขา
อยู่เทิงผมบ่ลงหน่อยกลุ่มเมื่อกี้นี่นะ
ฮะ
คนกินนี่อยู่เทิงพุ
แม่นแล้วอยู่ไปสู้เลย
ไปสู้
แม่นแล้ว
อยู่ในป่าบ่ป่าบ่
เอออยู่ป่าพุ่นใกล้จะทะลวงพุ่นนี่
บ่
ถึงไปสู้เนี่ย
เอ้าคือคือพากันมาพี่เนาะ
ว่าแต่เมื่อพี่ของเขา
เออ
เขาก็ ทุกยากนี่
หลายครอบครัวบ่
อันนี้
ครอบครัวเดียวนี้
ก็เท่านั้น แม่ อีตาในที่ไรเขาไปอยู่น้ำแล้วเขาพยาสู้เขาไปเขา
เออ โอ้ ดีแล้วบ่ต้องยากไปหาพื้น ใส่ไม้เก่านั่นแหละ
โอ้ไม่อยู่ป่าไม่ได้เลยเอาเลย
แม่น
เพื่อสิได้กับพ่อแห้งจ้างคนไปแบกน้ำในห้าพันสิบพันถึงว่าเขาไปก็เลยเขาก็หิวขนม
บ่ เออ
จาก
<laughs>
จ้างเขาบักอันนั้นแหละบักเทบัก จิมี่อย่างนั้น
เออ
ไปเขาก็ ไปแล้วก็
เอาเท่ก็มีใช่บ่อยู่พี่
ไปแล้วเขาก็เขาจะได้เงินเลย
บ่ต้องน้อย บ่ต้องน้อย
บอก
คนชื่อเท่ก็มีบ่อยู่พี่
บักจิมี่แล้วก็บักอันนั้น
เอ้า <laughs> บ่กินนี่จะว่า
เออบ่แม่นเท
บักเท่ว่ะบักเท่ครับบักเท่จิมมี่จะว่าเมื่อกี้นี้
บ่เขา อันนั้นอันนั้นบักนี่ก็นำมานะ
บ่
ไม่เท่นะ
เออเดี๋ยวมีว่ามันคนสิเทศนี่นะ
บอก
เออ
ที่เจ้าผู้เดียวละ
โดย นี่ว่าบักเทพจิมี่วะเนาะ
ลูกก็จมน้ำเจ้าโอ้ยเราให้
อืม
เคยได้เงินล้านที่คือ
บ่น้องมอมน่ะบ่
ดีใจเออ
เออ
ไปซื้อเกิบ แสนเก้าซื้อเกิบชุบแสนหนึ่ง
เออ
กระบอกเกือบขาดลูกนะจ๊ะ
บ่
พอให้พาเขาไปตลาดเด้อเขาเกือบขาดแล้ว
เออ
เออไปซื้อเอาแต่แห้ง
โดย
น้ำอ้ายให้และมันยืนจมไปน้ำทางมาแล้ว
ก็ วันเสาร์นี่เพิ่นบ่มาบ่เนาะ
มาแล้ว
บ่ แวะมาเยี่ยมมายามพ่อแม่แน่เนาะ
นี่แหละมาอยู่ได้ลูกก็เมื่อยพุ่นจ้ะ
อืม บ่
เฮ็ดนั่นนี่ให้น้องเขาแหละ
เออ ตัวนี้นี่ของบ้านเสียน้อยก็เป็นเขามามั่งเอาตัวนี้
พัดนั่นแหละ
บ่ แต่เขาทิมเลยบ่
คือลุงเสี่ยงตะกี้กันนะ
เออ โดย เฮ็ดโต๊ะอยู่พี่น้อย เดี๋ยวจะไปเบิ่งก่อน นะ เป็นบ้านล่างนะพี่น้อยเนาะ นี่ เป็นบอนอ่าไอ้พัดอ่าบอนอัน พออัน นั่นพี่น้อย พอปูน้องมวยเนาะ อ่านี่ดิ เนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็นอนนี่เลยพี่น้องเอ้ย ได้ยินทางอาปูน้องมวยเพิ่นเล่าให้ฟัง จากซีเมนต์ตัวนี้เด้ ได้ยินเราเว้าว่าตัวนี้พี่น้อง นี่ อาตะ อันนี้บนระเบียงนั่งลิ้นได้นี่นะบ่แม่นหยังดอก พุ่น มีอานี่ พาอยู่ได้ใดๆนะพี่น้องฝนตกพาลงสิบ่เปียกเบิดบ่เนาะ สำคอกไก่ เอาขออนุญาตโชว์มือเด้อพี่น้อง งูเขียวอยู่นี่พอแห้งเด้เนาะซับหัวบ่ที่เห็นบ่ โอ้ย เออมีหีมีนั่นอีกเลยพี่น้อย ขออนุญาตถ่ายพี่น้อยเนาะ มีผ้าห่มโซฟาบ่นอน อืมโอ้หน่อไม้ถุงแล้วก็ยังบ่ได้สองถุง เด้ เนาะ ย้อนอดีตพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งอ่าชีวิต อันนั้น แต่ก่อน อืมแต่ก่อนมันก็เต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ย งัวอยู่นี่บ่ลงน้อยงัวจะตักน้ำให้กินนี่นี่บ่
มัวได้ไปถ่ายรูปแบบ
เอ อเอาพี่น้องเบิ่งมาที่
มูน้องนั่นแหละเออ
มาที่สิพาให้พี่น้องไปเบิ่งก่อน
ตายเนี่ย
เพิ่นว่าอ่าอยู่ในนี่ อืม อ่างัวที่ลุงน้อย ตักน้ำตักในให้กินแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย อยู่ในกำแพงนี่แหละเพิ่นขังไว้ในในนี่เนาะ โอเคสิพาไปพี่น้องเขาไปชมเบิ่งก่อน มีบันไดขึ้นในนี่อยู่ มีการเจาะรูเจาะหยังสงสัยสิบ่อยากปีนนะให้เบิ่งเนาะ เออไหนพี่น้องเห็นอยู่งูมานี่ เดี๋ยวประเทศสิขึ้นบันไดนี่ก่อน ประเทศไว้เรียบร้อย ฮึบ บ่ลงน้อยได้ช่องเนาะ ฮึบปาตะนี่ดิพี่น้องเอ้ย โอ้งัวเพิ่นนี่เนาะ ป้าบ่มีคนหญ้าสิกินอันนี้ เด็ก อันนี้เป็นงัวอาลุงสมบัง ที่ลุงน้อยเป็นผู้ดูแลมีสี่ตัวพี่น้อย โอ้อยู่พุ่นอยู่พุ่น ข้างกำแพง อืมอืมอืม ถือว่า พ่วงแล้วแหละพี่น้องอะไรนี่ เป็นนา พื้นที่ของพระเจ้าแต่ว่าเราเอาเขามาปล่อยไว้เนาะ ถือว่าครับพี่น้อง ผมอยากแบบปล่อยเลี้ยงปล่อยหยังนั่นนี่เนาะ มีแต่ตักน้ำมาให้กินเท่านั้นแหละ ครับครับ พี่น้อยบัดนี้สิขอตัวลงก่อน อ่ะลงมาทางลุ่มพี่น้อย เป็นของเก่าของห้างมีโทรสอกโทรส้วม สงสัยสิเก็บมาแต่เพิ่นอยู่พุ่นแหละ โอ้ทางลงหน่อย มาที่กลับหาแล้วก็ บรรยากาศเก่าๆ โอ้เสียงแดดจ้าเลย
เล่าแล้วครับแม่ แม่เสียเลยเราซื้อมาให้เรา
ฮะ
เราซื้อมาแล้วเลยได้แบ่เขาไม่ได้กำไรจะคือ
เบ้นะ
แม่น
ไปซื้อมาใหม่อีกบ่
บ่ซื้องัวบัดนี้
ซื้องัว
อืมซื้อไม่
อ่ะไปสิเบิ่งบัดไปสิเลี้ยงเจ้าบ่
แล้วคนละเมื่อยเลยนะ ยินได้เห็นดี
<laughs> ยาละบ่
จักยังไม่ทันบอก
เออ
มีจักยาแล้ว
บ่คำเมื่อยแล้วก็ยาลงเลยบ่ต้องฝืนตัวเองก็ได้
เมื่อยแล้วบอกแล้วนี่ บ่านี่มันยังนี่จอบปีนี่
อื ม ก็สงสารเจ้าอยู่ได้ผู้น้ำเพิ่นสิตักมาแต่พุ่นเด้อพี่น้อง
ยังยัง แม่นเลย
น้องบ่ละอยู่ผู้ย่างโค้งออกผู้ทาง
มาจอบไปได้บัดนี้บ่แม่นว่า จะทำคือตามาเอาแล้วก็ได้มาแล้วเหี่ยกะ
บ่
เออ
ต้องได้มาเบิ่งอีก
แม่นแล้ว
เอ อ
เขาหลักเขาง่ายหั่นเด้
โดย
เออมากะ
บัดนี้จักหาบสิลุงมันจังสิพอให้งัวกินนะ
มื้อเช้าซองมื้อแลงซองเลย
อ่าโต
อืม
มาคันหาบกับ
มื้อเช้าแล้วก็ช่องหาหาบโลดจัก
มันก็ตกอยู่สี่หาบก็ได้เนาะ
แม่นแหละ
มือหนึง โอ้เพิ่นสิย่างขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ถือว่า
เมื่อยแล้วหน่อยเมื่อยงัวตัวนี้ เนี่ยแต่เงินซื้อกินสิบชาวพันเพิ่นให้อยู่
อืม บ่
ชาวสามสิบคันบ่มีเลยค่ะลูกเอ้ยขอในเงินซื้อข้าว
เออ
เพื่อบ่ได้ไปเวียกหั่นน่ะ
อืม โดย
เวียกก็ ไปสมัครในชาเขาบ่เอาผู้เฒ่าน่ะ
บ่ คันเมื่อยแล้วก็อย่าบ่ต้องฝืนตัวเองดอก
เอา แม่นั่นแหละ
เราบ่ไหวเลย
เมื่อยแล้ว
มีแต่อยู่ตามธรรมชาติเท่านี้ก็พอ
โดย แม่ก็ว่าอยู่เมื่อยแล้วย่าต้องเมื่อยเนาะผู้ปลูกผักปลูกหลายปลูกผักกิน
โดย แม่นแม่น
งบอยู่หั่นแล้วล่ะว่า ชมินชะม้อยอยู่เด้อโดย
โดย
เออ
มันมันบ่คือสมัยแต่กี้เดะเรายังหันยังแรงเนาะ
เด้ลุงน้อยไปสมัครบ่อนขายตู้อันบ่จะขายอันนั้นเด้ ดอกพุ่นดอกไผ่เขาบ่เอา
เออ
เขาจะได้ผู้หนุ่ม
บ่
จะยอมบ่ได้เขาว่า
เจ้าไปสมัครแต่เฮิงแล้ว
สมัครแล้ว
แต่เฮิงแล้วบ่
พี่กายนี่แหละ
ปีกายนี้เพิ่นบ่เอา
เขาจะได้คนวัยรุ่น
ปีนี้เขาแฮ่งบ่เอาแล้วเนาะ
โอ้ย บ่เอาคันว่าไปทางโถทางสวนหญ้าให้เจ๊ได้อยู่เล็กๆน้อยๆนะ
อืม อื
ทางแล้วเพิ่นก็เอาเงินให้
ม โดย เพิ่นให้หลายอยู่บ่แต่ละเทือกอะ
แสนปลายได้มื้อหนึงเลย
แสนปลายเอ้ยก็พอได้เฮ็ดแหละ
แม่นแล้ว แสนสี่แสนห้า
เออ
เออสองแสนอีกตามเพิ่นให้
ก็ใครอยู่เนาะลุงเนาะ
อืม
พอได้ซื้อเจ้าของน้ำมันนี่บ่
แม่นแล้ว
อื
มีแต่ลุงน้อยแล้วเที่ยวนี่
ม
มันเป็นห้านะผู้อื่นห้าแต่คนนี้
โดย เฮ็ดงานคักเนาะ
เฮ็ดข้างในให้เพิ่นเด้อ
<laughs> โดย เอาเก็บขึ้นรถเลยบัดนี้
มันเบาเลยมันเป็นหยังรถเสีย
รถใหม่แล้วพี่น้อย มื้อนั้นไปเปลี่ยนยางบ่มื้อน่ะ
มันนั่นเลยเปลี่ยนยางเลย
ข้างข้างนั้นบ่หรือข้างใด
สิบ นี่แหละ
ข้างนั้น
บ่นี่แล้ว
เบิดเท่าใดฮะ
ห้าสิบพันเลย
ห้าสิบพันป๊า
เลย
ดเด้อ
ห้าสิบมันมอดเลยมอดแหลกๆเลยบัดนี้
บ่ บ่
มอดเลย
พักแล้วบัดเนาะ
เลย
ระวังแต่มานี่แหล้วมาอยู่มานี่ตะปูลายจัง
บ่ลุงน้อยก็เบิ่งอยู่ได้
บ่
บ่อยู่คนลุงน้อยคือผู้อื่นอยู่นะเขาก็เบิ่งนะข้างเลย
<laughs>
แม่น้อง อยู่หาอยู่ห้ามบ่
ตะปูบอลเฮือนเก่าลายเก่าพี่น้อยมีแต่ระมัดระวัง
ไม่ได้เลย นั่นแหละ
ย่านมันอันนี้ อย่ามันต่ำอันนี้ อย่ามันเหยียบอะนะมันต่ำ เออลักนี่ลักไฟนี่เนาะ ลักไฟนี่นี่เป็นของ อา เจ เอ็ม บ่ เออ
จมูก ก็ไปเนี่ย
อ่ะพี่น้องให้เก็บขึ้น
ก็ให้คน ชวนอยู่สิบปีห้าปีบ่ได้เขามากำลังได้
เออ
แต่ ย้อนว่า
ความรู้ความขยันบ่
คนเขาวัน เงินง่ายแหละเพิ่นก็
อืม
ซอยคนนี่แหละ
โดย
เขาว่าจะว่า หู มาตำลังจักแหละ เชิญไปกินเบียร์กินเหล้าแล้วเฮาอยู่นี่
<laughs>
คนละปีบ่ได้เชิญเฮาโยเขาก็บ่ฮู้นำเพิ่นแล้วเนาะ
เออ เนาะ โดย
บอกลุงพูดใส่หมวกขาวเด้อให้เรามาลิ้นนำแน่ อืมลุงน้องแล้วก็มาแต่ลุงวังนั่นเป็นผู้นำมาแล้วก็
<laughs> เออ
เพิ่นเขาปุ่นอกหมูอกไก่เลย
ป๊าด
ให้ของบักใหญ่ให้เมียเขาอีก
บ่
เอาให้เรามือให้เมียเราเลยเด้อ
อืมอืมอืม
นี่เราจอยนะ เจเอ็มนะ
โดย
ผมก็ขอบใจเพิ่น
แม่นแม่น
อ่าเพิ่นให้สองแสน โบนัสปีใหม่นะ เพิ่นให้แต่ค่อยได้
เออ บ่
ก็ดิ้นเพิ่นน้อยได้ทางแปลนหมด
นี่เห็นได
อันแม่นแหละ บ่มีไปทางเออมันทางน้อยเฮ็ดหมดละวัง
อืม โดย
ง่วงมากแล้วก็ทางเล็กน้อยแล้วก็ยา
มานี่สิยกคือเก่าแล้วบ่มีคนอยู่บัดเนาะ
โดย
มีแต่เพิ่นสิเบิกแล้วเนาะบุกเบิกแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
บุกเบิกเฮ็ดอ่าโครงการไปหน่อย
อืมของเพิ่นนั่นแหละ
แม่นแม่น
พอได้กิน
โดย
เธอก็
บุกเบิกเฮ็ดโครงการ
ลุงน้อยปิดมะเขือก็มาแปะมันเด้อเนี่ยละหาส่งให้เพิ่นเพิ่นมักใส่ป่นปลาป่นกบเด้
อืม โดย
เก็บให้เพิ่นนะ เพิ่นก็ให้ได้บ่หันที่ไหน
เดี๋ยวพี่น้องปั๊มน้ำมันก็อยู่ใกล้นี่
อืม ไม่ยาก
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ เพิ่นก็เห็น ในเมื่อก็เห็นก็ถามซื้อหยังลุง โอ้ยมาซื้อผักซื้อหญ้านี่แหละ
เออ บ่
บ่ได้ปลูกผักบ่ไปนี่บ่ข้าวมันไกล
<laughs> ตาตะปูครับระวังเลย
แม่นละโอ้ย
นั่นนั่นส่วนน้องเจ้านะ เหยียบมันพอแห้งเลยนี่ เป็นเดือนยังบ่เช้าเด้อสิบอกให้
โอ้ย ขอยอมแล้วนอนนำมัน
แม่น
เพิ่นก็ให้คอยได้เขาก็เบิ่งเลย
อืม
มันทุกข์ตัวทุกข์นะ
โดย
ผู้เพิ่นนอนป่าก็ไปทางที่เราเขาพุ่นนะ
บ่
เคยมักชอบ
เออ
น้อยทางหมดเลย
โดย
ทางลูกวัง เป็นเนาะเพิ่นบ่ได้บอกก็
<laughs>
เวลาไปถามใครทางเนี่ยนี่เพิ่นผู้ใช้หมวกผู้น้อยๆอย่างเงี้ยเออชื่อร้านอะไรลุงน้อยเออ ตอนนั้นก็ทาง พอจะทางลุงมันลายอันเจ๋ มันก็ว่าอย่างนั้น
ให้มันเป็นเนาะ
ลุงลาย
<laughs>
กระโปงกระป๋องนี่เต็มเลยนี่เขาลงแต่ทางย่างเขานะ
อืม บ่
ใส่นี่แล้วก็อาบนี่
โดย ใกล้แล้วนะลุงเนาะน้ำสิเบิดเลย
แม่และสิหมดแล้วทอดเลยเด้
<laughs> เดือนนี้เดือนหน้าเจ้าเบิดไปจ้ะ
เขาตักตักแต่เช้าเลยเขาอยากไปทันเขาเช้า
บ่
เขาก็ตักไปไปแต่ดึกกันไปแต่ มาไล่ตกไล่ไล่คนตักมันคุ้มเนาะ
เออ
อืม
ชีวิตจะบ่เดือนนี้เนาะ
ตักแล้วเนาะ
มันเริ่มบกเลยแต่มันแห้งเลย คนแรกมีแต่ตลาดโลกบ่
อืม ตลาดโลกแล้วเลยใส่ล่อแค่นี้แหละ
เออ
ใส่สามสี่ทั้งนี่แหละสมมติว่าบางอย่างใส่ล่อ
โดย โดย
เออผมเห็นได้คือเขาน่ะ
<laughs>
ใส่ละมุดแล้วเอากระพุ้ยยัดใส่ พอบ่ได้เด้มันบ่ให้ยืมนะ
เออ โดย
มันยากคือจะได้โลได้เล่จ้ะ มันก็แพงเนาะ
แม่นแม่น
พาลุงมาเมื่อแล้วบ่ได้ไป
ไปคือบอกมันเบิดเลยนี่
มันแล้วบ่
มันเบิดเลยนี่
เออหมดเออหมดก็ได้
เออ มันจำไม่ได้
โอ้เบาๆนี่
ได้เที่ยว ยังสบาย
เวลาจะเก็บอีก
แม่น
จากน้ำมุนเช้ามากอะ แบกใส่คุเมื่อ
โดย พอได้จูฟืนจูไฟ เมื่อเราก็ทอนเนาะตะปูนี่
อ๋อแล้ว
ไว้ตอก รัวเผาไผ่แล้วเก็บเอาน้ำหลังบ่
ฮะ
รัวจูไผ่แล้วเก็บเอาน้ำหลังบ่
เก็บกับค่ายให้เวียดนะ
มันมันมันยังอ่อนได้คำว่าเฮามันหน่อย
โลโล โลหนึ่งสองพันได้ ค่ายให้เวียดหกสิบโลก็
อืม ถ้าว่าเฮาเผาไผ่แล้วเฮามาตอกน้ำมันอ่อน
แม่นแหละ
มีแต่นี่
เออคันเออนี่แข้งตะปูเก่า
แม่น ห้าปีหกปีแล้วจะอยู่เนาะ
แม่นแล้ว มาอยู่ใหม่กันชวนชวนกับบ่มีนะ จะมาตะลังคอยเห็ดคอยเห็ดทะเล็กทะน้อย
อืม เนาะ
มาแล้วก็ได้กินหมากกินผล
มันต้นนะบ่ได้กลนมึงบ่บ่ได้มีหัวบ่
ก็
บ่ได้กลน มันต้องมีแล้วยามนี่แหละ จะปลูกจักปีแล้วใช่
เนาะโอเค พุ่นแล้วสองปีมาพุ่นแล้วเออ
ปีกาย อ๋อยังบ่ได้กลนเทื่อเลย
อันนั้นได้กินแล้วอันนั้นมันมันมัน
บ่
มันอันนั้นเลยมัน
มันต้น
เนี่ย
มันสำปะหลัง
อืม
อืม
หนูกินชะมีหันมุกพกพนะ
บ่ เอ
เออมันมาทันหนูเอาเถอะก็ได้น้อยเดียว
อ หนูลายเนาะ
โดย
เป็นป่าเป็นดง เนี่ยหนึ่ง เบิดบัดนี้เนาะเดี๋ยวแต่จะเยะนั่นแหละบัด แล้วมาเอาน้ำล้างตัวนี้ ตอนนั้นแล้วนี่ยังมาปิดประตูนี่ว่านี่
เออบ่
บ่
มันมันมียังเลยงัวเขาก็
เออ
เขากินมันอันนั้นแล้วมาแปะ
เอาเมื่อเลยบ่นั่นกะ
เอามือดังไผ่ได้
บ่
ได้เลยใส่น้ำชนิดกันนะ
อืมโดย
ป้านี่เขาเอาในเจ้าของเจ้าถิ่นเลย เอามือดังที่พยายามนาวก็ได้
อืม <laughs>
เออ
อ่ะพี่น้อง รถคู่ใจเหรอ เต็มกระบะบัดนี้
แม่แล้ว
กลับบ้านเฮาบ้าน <laughs> โดย
มาเมื่อมัน
ปูลายลิ
พูดหัวนี่ก็ เมื่อย พอแห้งก็จะได้หัวเลยก็
เออ
ตัดเทละ ห้าลำสิบลำ
โดย
เออบ่แม่นว่ามาบัดเดียวเราค่อยเมื่อยค่อยก็ยา
โดย
แบ่งเวลาเอาน้ำให้แบ่แน่ให้งูแน่ได้ บ่ได้เฮ็ดคือคนนั่นเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดอันนั้นบ่
อืม โดย อ้าเห็นไหมผม โอ้
อันนี้อันนั้นทั้งใจน้อยลูกมันแหละ
บ่
แม่นแหละ
บ่เอาลงบ่ตอนนั้น
เอาให้มันลูก
ทิ่มเลยติ
จักแล้ว
<laughs>
ที่เกียจเอาลงคือเก่านะ
อืม
ก้นไม้ชาวหลวงพัวเราปลูกพัวเราเสียแล้ว
เออ
แม่นแล้ว
พี่น้อง โอ้ สบายบัดเนาะ
โดย
อาชาติตะกี้จักลบได้จังสิได้เบิดนี่
อะโป้ยโทรหาลังโทรหาเส้น
<laughs> หาละมาเซ็น
เออ
วันนี้บ่ยากบัดนี้
ยากเลยเบาเลยมันหมอนเลยอันนี้ก็ลุงน้อยเลยเห็ดนี่
เบา มอนบ่ลงน้อย อันนี้นะ
เออลุงน้อยเลยพัง
เจ้าเอาเซ็นหยังอันนี้นะ
อันนี้บอกตะกี้ว่าจะเอาแป้มาก่อยอย่างนี้
เออของเป๊ะ
แม่นแหละก่อยแม่เฮ็ด
มันนี่ก็คือบ่กลน่ารักในมันซะ
คนและมันแข็งมาเลย
มันเก่งไงดิ
ปะนี่แหละ
เออ โอ้คันคนรักนี่ไปพังแซมของเพื่อนเจ้าคักเลยที รักไง
ก็ลุงวังได้ชื่อมาหลักกันบ่ไปชื่อเอาไปพันผมผม
นี่นะชื่อบ่ อืม
ชื่อน้ำเท่านั่นเด้โพสลาเนี่ย
อืม หลาอ้วนนี่
แม่แหละ
หลาอ้วนบ่หรือหลาอันนี่
อุ้มกอนี่ก็ จนไปบ่ได้นี่กอไม้อันนี้ รอดใครมาก็รอดคอยทางสองมือแล้วอันนี้
เออ บ่
อันนี้มันหยาหับน้ำ
<laughs> อื
เออ
ม
ทางมันผู้เดียวนี่แหละหางมันโล่ที่จะบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เขาเฮ็ดลูกเขาเอง
โดย อืมแม่นแม่น
เออ
ใครก็ปลามันหกเนาะ
แม่แล้วให้ก้มนี่หับน้ำกะ
<laughs>
ห้อยทางซะ
ถือว่าขยันแล้วแหละพี่น้อย
แม่แหละ เฮ็ดเขาบ่เฮ็ดกันมันบ่ได้ว่าหยัง
โดย เขาไปก็ให้เลี้ยงเนาะ
เออเฮ็ดเองสนุกเองนี่แหละ
<laughs>
มันก็ทำทุกคักแน่นี่ก็ลงมาเก็บไปขายนะ
ยังบ่ได้เก็บขายที่ถุงบ่เจ้า
เก็บทุกปีได้บ่ยัง มันหล่นผู้ที่กระเทินน่ะเด้
อืมต้องถามมันสุกข้างในบ่ลุงน้อย
มีกกมีขาย ฮะ
ต้องถามมันสุกคักๆบ่
เออมันทุกข้างในมันเขาบ่อยากกินนะมันมันเคี้ยวเนี่ยนั่นเลย
เออมันมันอยากฝาดจากสมเนาะ
หน่วยนี่ เห็นบอกเขาไปขายก้อนละหนึ่งขายนี่เขาลงน้อยนี่
อืม
บ่ได้ข้าวนี่อันนี้ก็เอาหมดเลยนี่เบิ่งเด้อ
เลย
ขายคู่ปีได้
เออ
ปีกายนี่ก็ได้เงินสองแสนไป
โดย
ขายมาหนึ่งก็ได้ห้าหกสิบเงินคือเขาอะแหละ
โดย
ตรงห้าพันเลย
ตัวนี้คือสิหวานอยู่หมากมันยาวนี่
แม่นแหละหวานได้
อืม เอาระวังไหม
บ่บ่เป็นนะ
ห้องไอ้พูดยังวะ เอา ได้บ่ได้บ่
ได้ได้ได้
<laughs> โอ้ขาดลงทาแล้วเนี่ย
นี่ไก่ป่าได้อยู่ในนี้เด้อ
ไม่ใช่
นี่แหละ
บ่
โดย
จะเห็นบ่
เล่นเล่นมาจากน้ำมาครับไก่ป่าเนี่ย
จึกจึกโต
ไก่ลาบตัวนึงไก่ป่าตัวนึง
บ่
อยู่ด้วยกันเนี่ย
เออ เห็นแต่ลนแล้ว
โอ้ยเห็นมันมีนะมัน เรือนลังนี่นะ
บ่มีไก่ต่อเนาะ
ได้บ่ได้ โดย
เอาไก่มาต่อ คือสลายด้วยสัตว์สาบาสิ่งนี้เนาะ
โอ้ลายแล้วเขาบิดแม่เลยกี่
เป็นดง
กระแจกระหอกกระลายได้
บ่ เคยได้อยู่บ่เจ้า
บ่มันยิ่งมาถึกมันเต้น
อืม
มันเคยได้มันจะพูดนั่น
โดย
งูก็ลายได้มาเถอะ
บ่
งูยามก็ขึ้นออกมาตัวนึง
โอ้ กลัวแล้วมันเป็นนี่เนาะ
เออกินปูกินกบกินเขียดนี่นะ
อุดมสมบูรณ์ พี่น้องเอ้ย ได้บ่ เอาสู้สู้
ได้ได้ได้เอาลงในข่างนี่ได้
ต้องข้างนำบ่
โดย
บ่ได้เข้าในบ่
บ่มันยาวเด้
เออ
มันจะทอนตะปูก่อน
แม่นแม่นแม่น
เอาเสียลงเงิน
ต้องอันนี้ก่อนเนาะต้องถอนก่อน
นั่นแหละ
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวประเทศเราโศกมาให้เราก่อน
เออ
ว่าสิมาให้เมื่อใดก็ลืมกูเทื่อ ไม่บ่ลืมเลยพี่น้องใส่กระตารถมาอย่างดีบ่รถอย่างดี เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดคักกะลีอินเนาะ ถือว่าเอ้าแห้งพี่น้อง ฮึบ อ่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ อ่าดื่มน้ำบ่
น้ำดื่มมันนั่นแหละ
<laughs> ก็แห้ง เอาลงหน่อย
เออขอบใจเด้อ
เป็นของเก่าเฮาแหละเฮาบ่ได้ใช้แล้วมาให้
โดย มันก็แจ้มันก็มีบ่แปลน
แม่นเด้นี่ลูกมันก็อยู่นี่แล้ว
ใจละลายเด้อ
โดยมาล็อก
โดย
แบบนี้ล่ะวะ
โดย
บ่มีไผลักได้ดอกแบบนี้นะ
เออเกี่ยวละลายเนาะเกี่ยวแล้วก็ใส่คืนให้เลย
แม่น เพื่อเขาเจ้าสิลักได้นี่ก็ห่วย
ขอบใจเด้อว่าเทเด้อให้สุขมันให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็ง
โดย <laughs> สาธุเนาะ
เออให้ได้เงินละลายเจ้ากะ สุขมันไว้นี่
โดย
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย
ขอบใจขอบใจ
เอาสวัสดีเฮาจะขอตัวเมื่อได้บัดนี้เด้อค่ำแล้วเด้อ
โดยโดยอ่ะ โดยอ่ะสบายดี
เดี๋ยวพบพ่อกันพุ่นแหละ บัดหน้าบัดใน
โดย
นี่สิมาอีกดอกเนาะ
โดยโดย
โดยเอาเมื่อป้ากันเด้อ
โดย
สบายดี